ถานีต่อไปนะคะ น้ำตกเหงาจ้า ที่นี่ก็มีค่าเข้าบริการเหมือนกันนะจ๊ะ คนละ 20 บาทนะจ๊ะ ส่วนรถก็คันละ 20 บาทเช่นกันจ้านะคะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเนินไปนะคะ เดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดนะคะ จากทางเข้าก็เดินขึ้นไปประมาณ 500 เมตรนะจ๊ะ กลับถึงบ้านนั่นแหละทำไมถึงปวดน่องนะคะ เพิ่งจะนึกได้ว่าต้องเดินขึ้นเนิน ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ โกมาซุมหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอถึงน้ำตกแล้ว หายเหนื่อยเลยจ้าทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกสดชื่นมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้น้ำน้อยนะคะ ช่วงที่น้ำมากๆนะจะเต็มหน้าผาเลยค่ะ ตอนที่เราเข้าไปนะคะ ก็ประมาณบ่าย3 โมงกว่าแล้วนะคะ ใกล้จะ4 โมงแล้ว แล้วก็อุทยานจะปิดประมาณ4 โมง4 โมงครึ่งนะคะ เราก็พยายามรีบนะคะ รีบนะคะ เก็บเกี่ยวนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ จากการแวะชมแวะเที่ยวนะคะ สดชื่นมากนะคะ สบายใจไปนะคะ น้ำตกหงาวนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวได้นะจ๊ะ ส่วนเราเช่นเคยค่ะ มีโอกาสแล้วจะแวะมาเที่ยวอีกใหม่นะคะ ไม่รู้จะพากอะไรแล้วนะคะ แต่ที่รู้ๆคือปลดปล่อยมีความสุขมากนะคะ คลายเครียดมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้คลายเครียดไม่ต้องกินยาแก้เครียดนะจ๊ะ กลับไปบ้านค่อยไปเครียดต่อเนอะ